คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า ในคลิปนี้ ผมจะขอเล่าตำนานผีที่มีชื่อว่า ผีปอบที่คนไทยเรารู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีให้ฟังกันนะครับ โดยผีปอบนั้น จัดเป็นผีจำพวกหนึ่งตามความเชื่อของคนไทยเรามานานมากแล้ว โดยเฉพาะทางแถบอีสาน เราก็จะได้ยินและคุ้นเคยกับผีปอบกันอยู่ตลอด มีความเชื่อกันว่า ผีปอบนั้นจะเป็นผีที่สิงร่างและกินแต่ของดิบๆสดๆ คนที่จะกลายเป็นปอบได้นั้น ตำนานได้เล่าขานกันว่า เป็นพวกที่เล่นคุณไสยคาถาอาคมต่างๆ จนมันเข้าตัว หรือล่ำเรียนคาถาอาคมแล้ว ไปทำผิดหลักข้อห้ามที่เรียกว่าถือของไม่อยู่ หรือภาษาอีสานจะถูกเรียกว่าคลำนะครับ โดยปอบนั้นถ้าเป็นผีปอบทั่วๆไป เมื่อแผ่ส่วนบุญให้แล้ว พูดคุยขับไล่ก็จะออกง่ายได้มาก แต่พวกที่เรียนวิชาคาถาอาคมแล้วกลายเป็นปอบนั้น ยิ่งเมื่อตอนมีชีวิต มีวิชาอาคมมาก มีจิตแข็ง พลังจิตสูงมากเท่าไหร่ ก็จะไล่ยากมากๆ และก็สามารถเอาชีวิตของคนอื่นได้เลย จะเข้าสิงสู่ร่างใดร่างหนึ่งแล้วอยู่กับร่างนั้นไปจนร่างนั้นตาย และอีกตำนานก็เล่าว่า หากร่างไหนถูกผีปอบเข้าสิงแล้ว ปอบก็จะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนเข้าสิงจนตาย โดยไม่มีบาดแผลใดๆบนร่างกายเลย และผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิงนั้น เขาบอกว่าจะมีอาการผิดแปลกไปจากคนปกติเป็นอย่างมาก นิสัยจะดุร้าย ปลีกตัว ไม่สุงสิงกับใคร ชอบกินของดิบๆแบบสดๆ และกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีด้วย และผีปอบนั้นจะถูกแบ่งตามประเภทอยู่4ประเภทด้วยกัน คือ 1. ผีปอบธรรมดา จะเป็นคนมีร่างของผีปอบสิงสู่อยู่ เมื่อเจ้าของร่างนั้นตายไป ผีปอบก็จะสลายไปด้วย 2. ผีปอบเชื้อ คือประเภทที่หากมีคนในครอบครัว พ่อแม่เป็นผีปอบแล้วแล้วก็ เมื่อตายไป ลูกก็จะถูกตกทอดเชื้อสายปอบไม่มีวันจบสิ้น 3. ผีปอบแลกหน้า เป็นผีปอบประเภทที่มีความเจ้าเล่ห์มาก ชอบโยนความผิดให้ผู้อื่น และชอบทำให้ผู้อื่นแตกคอกันเอง และ 4. ผีปอบกึก ผีปอบกึกคือผีปอบที่ไม่พูดไม่จาใดๆ แต่จะปริปากพูดตอนที่หมอผีมาขับไล่ และไถ่ถามว่าเป็นใครมาจากไหน ใครเป็นผู้เลี้ยงดูหรือสั่งเข้ามาสิงร่างนี้ การขับไล่ผีปอบนั้นนะครับ ชาวบ้านจะมีการรวมตัวกัน แล้วทำพิธีขับไล่ปอบขึ้นในหมู่บ้าน มีการให้หมอผีเดินไล่ผีปอบ เพื่อจับผีปอบขังทั่วทั้งหมู่บ้านเลย โดยสมัยก่อนนั้นก็ไม่ต่างกับการล่าแม่มดของฝั่งฝรั่งสักเท่าไหร่เลยนะครับ เคยมีเหตุการณ์กรณีที่ชาวบ้านรวมตัวกัน แล้วไปบุกบ้านของคนที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นผีปอบ แล้วก็ขว้างปาก้อนหิน ท่อนไม้ แล้วก็จะเผาบ้านหลังนั้นด้วย เพื่อจะขับไล่ให้พ้นจากหมู่บ้านก็มีมาแล้ว และหมู่บ้านที่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่เด็กนั้น ก็มีเรื่องราวของผีปอบให้ได้ยินอยู่ตลอด ปอบเข้าคนนั้นคนนี้บ้าง คนนั้นเป็นผีปอบบ้าง ห้ามไปใกล้บ้านหลังนั้นบ้าง สำหรับตำนานผีปอบ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากใครมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับผีปอบ ก็ลองคอมเมนต์เล่าแบ่งปันกันบ้าง สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ